สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องArmchar Officialแล้วนะครับวันนี้พี่จะมารีวิว ขาตั้งชุดไลฟ์สด จาก TikTok Shop ดูกันเลย มีอะไรมั่งดูนะว่าคุ้มไหม ถ้าพี่บอกราคาแล้วจะตกใจพี่ไม่บอกแต่ถูกมากอะ่ะบอกเลยถูกมากๆ สำหรับพ่อค้ามือใหม่เหมือนพี่นะ ใครสนใจอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้ให้มา ดูครับข้างในเป็นอะไร ขาตั้งครับต่อมา ดีนะ ดีนะ ดีอยู่นะ กางได้นะน้องๆ ใช้ได้อยู่นะ ครับนี่คือ แอล อี ดี สิบสอง ลิง วาย เอฟ สามร้อย มีที่เปิดปิดเรียบร้อยนะ โอเคเรามาดูข้างในกันน้องๆ ถือว่าคุ้มมากนะคุ้มมากเลยนะคุ้มมากๆอ่ะ โอเคข้างใน หมดแล้ว หมดแล้วมีแค่นี้ มี นี่ ไฟ แอล อี ดี เราไว้ติดกับ ตรงนี้เลยนะนี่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 ติดตรงนี้แบบนี้
ไม่เอาถุงออกอะ
เอ้ยแบบนี้ไม่ต้องนี่นี่นี่แบบนี้ แบบนี้นะครับน้องๆปั๊บนี่นี่นี่แบบนี้ แล้วก็มีสายปรับไฟ แล้วก็มี นี่ ที่ตั้งโทรศัพท์ที่ยึดโทรศัพท์อ่ะดูจะอยู่แถวๆนี้ มา เดี๋ยวเราไปเทสกันดูให้ดูจริงๆเลยดีกว่านะไม่ต้องนะ โอเคเดี๋ยวต่อนะ นี่มีข้างล่างน้องๆสำหรับมือใหม่ มือใหม่เหมือนพี่นะดูไว้ ปั๊บ ถูกมากเลยนะครับราคาถูกมากเลยใคร มีอะไรก็เม้นต์มาในคอมเมนต์ได้นะครับถามมาในคอมเมนต์ได้เดี๋ยวพี่ตอบเอง เดี๋ยวพี่จะไปตอบนะจ๊ะ โอเคครับ ทีนี้จะหมุนไปทางไหนก็แล้วแต่น้องๆนะครับแล้วก็นี่เป็น ไฟ มี เปิดปิดนะครับ ลบ เปลี่ยนไฟแล้วก็บวกลบแสงนะครับ แล้วก็ นี่ที่ยึดโทรศัพท์ นี่ครับน้องๆที่ยึดโทรศัพท์ครับนี่เห็นไหม ง่ายเหลือเกินใส่ง่ายนะน้องๆเลยดิ ใส่ง่ายมาก ปั๊บ แล้วก็ทีนี้เราก็จะหมุนไปทางไหนก็ได้นะเนี่ย นี่คือที่ตั้งโทรศัพท์ พอจะนึกออกเลยใช่ไหมปั๊บ แล้วก็นี่ตั้งโทรศัพท์แล้วก็ไว้ไลน์หน้าสดเรา ไอเราแล้วก็มีตัว ให้มาอีกหนึ่งตัวนะครับแถมตัวนี้ อ่ะ ไปไปทุกเราขึ้นไปดูไฟเลยไป ให้เพื่อนๆดูไฟเลยดีกว่า โอเคนะครับ เรามาเปิดกันเลย
ไฟดับ
อ้าวไฟ โอเคนะครับน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องArmchar Officialด้วยนะครับไฟดับมาโอ้โห